สวัสดีครับ ผมมีตู้หนึ่งตู้นะครับ
สำลักน้ำลายตัวเอง
กับลูกเต๋าหนึ่งลูกครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ลูกเต๋าหนึ่งลูก วางไว้นี่
ไปไหนอะลูก
ตู้เปล่าๆหนึ่งตู้ไม่มีอะไร
ไปไหน
ตู้ธรรมดา
ไปไหน
โอเคครับแล้วผมก็มีกล่องกล่องหนึ่งซึ่งไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลย เห็นไหมครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรเลย
ยายอยู่ไหน
โอเคนะครับปิดฝาไปปุ๊บทีนี้ผมจะ
ไหนยายหนูอยู่ไหน ยายหนูอยู่ไหน
เอาลูกเต๋าลูกนี้
นี่ ยายไปไหน
จะใส่เข้าไปในตู้เปล่าๆนี่นะครับ
โขกหัว
ลูกเต๋านะ
โขกปุ้ง
โอเคครับจะใส่เข้าไปในตู้เปล่า
โขกหัวปุ้ง ที่เช้าหนูนอนหนู
กดปิดฝาครับปุ๊บโอเคครับ ตอนนี้ลูกเต๋าอยู่ในตู้นี้แล้ว ทีนี้ผมจะเขย่า
เหลือยังลูก
ว่ามันตอนนี้มันอยู่ข้างไหนครับ
ไปหาเขาสิ พาไปสิ
โอเคครับ ไม่มีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี ข้างนี้ไม่มี เอาใหม่นะครับ
มาจะสิถูกแกเอาลำไยมาป่ะ
เอาใหม่ครับ
นอนแล้ว
โอเคครับ
เอา
ก็ยังไม่ใช่นะฮะยังไม่มีอยู่ครับถ่ายผิดนะครับ
แล้วใครจะเดินมา
ขอเป็นครั้งสุดท้ายครับ โอเคครับ
มันมึนหัวมันน้ำมูกไหล
ก็ไม่มีนะครับ สรุปแล้วคือจริงๆแล้วมันไม่มีเลย หายหมดเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่มีเหลือ ทีนี้ให้ดูในกล่องนี้นะครับ
แม่ก็เบ่งอะไรไม่รู้เบ่งเยี่ยวด้วยนะ
เปิดมา
คุณว่าเบ่งเลย
ลูกเต๋าเข้ามาอยู่ในกล่องเฉยเลยครับทั้งที่ตอนแรกไม่มีอะไร